บ่าวไทโส้สวัสดีครับ โอ้รอครับรอคุณนะคุณใดนะผมถือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี วันนี้เราจะมา โอ้ปลาดูปลาขึ้นเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวหว่านแหนะ เอฟ ซี หากับกับข้าวเที่ยงก่อนครับ เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยสร้างไว้ดีว่ะ อ่ะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปก่อน
อืม
ผมไปเยี่ยวก่อน
เยอะ
อ่ะปวดเยี่ยว
นี่เราดูปลาโอ้ยที่ดู มาลุ้นกันว่าหว่านแหจะบาทหนึ่งจะ ได้หลายบ่พี่น้องบอกพุ่นนะพุ่นนะ ดูสิปลา
ปลา
อ่าลูกชอบตรงนั้นนะตรงมุมไหนปลาใหญ่มั้ยนี่ เอฟ ซี
แถวแถวฝั่งตรงนู้นปลาใหญ่มี
เดี๋ยว
อืมหน่อย
เห็นไหมตรงนั้นตรงนั้นตรงข้างทางอาจจะมี เห็นหางมันเมื่อกี้นี่
ว้าว
เอาเอาบูโชว์ก่อนนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวผมใส่มุมตรงนั้นสินะครับผมเดี๋ยวรอไอ้นายมาก่อน นะครับเดี๋ยวจะโชว์ อุ้ย เราใจเย็น เอฟ ซี นะ สุดยอด ผมมั่นใจว่าได้นะครับผม
คุณมั่นใจแล้วเหรอ
ทำได้ต้องหาให้ได้ผมหิวข้าวแล้ว
เตี๋ยวกบน้ำโชว์ตรงเรือวะ
นี่ผมเห็นตรงที่เป้าหมายตอนนี้ เอาปนินมีแผนที่จะไปจี้นะจี้กินนะครับ จี้ใส่ข้าวเที่ยงนะครับผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ
อ่าฮะถ่ายเลย
พี่บ่าวจะลงปลามันมีไหมปลานี่
นี่
เท่าที่ผมดูก็พอมีอยู่นะ เอฟซี
หากับข้าวเที่ยง
วิยาปลา
อ่าดูกันดับ
หากับข้าวเที่ยงบ่มันจะค่ำแล้วเนี่ย
เออหากับข้าวค่ำเลย
พี่บ่าวหิวข้าวบ่
หิวเด้อ มาอย่างนี้ไง
นี่ เอฟ ซี ก็ถือโอกาสทำไมจะไม่ทำดีๆใส่กระเป๋าจะไม่มันถอดได้นะพี่บ่าว
แต่อยู่แต่มันไม่เท่
อ๋อ มันจะเกี่ยวกระเป๋า power bank จะไปกับน้ำนั่นน่ะ นี่ เอฟ ซี
ผมเห็นแล้วเห็นเห็นตรงปลาแล้ว
เห็นแล้วบ่
เนี่ย นี่นี่ใจผมนี่แหละ ทำได้ปลาตรงนี้ไม่รู้จะทำไงรู้
เอาตรงลึกๆหน่อยมันปลามันจะได้เยอะ
ปลาใหญ่นะ
อืมโอ้ยอ ดิ้นเยอะเลย โอ้โหสลาม โอ้โห มันคือเปล่าพี่บ่าวสลามเต็มไปหมดเลย นี่ในซีหวานแหดอกเดียวนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า คือไม่เบา นะสลามมาดิ พอพอกินไหมดอกเดียว โอ้โหดอกเดียว
อู้
โอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ดอกเดียวจบเลย
จบเลยครับผมพี่น้อง้
โอ
เดี๋ยวปล่อยมันตายก่อนหาตัวปล่อยก่อน
อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้ เอาอะไรมาใส่
บูบู กูกู
เอาคู่แล้วหาคู่แล้ว
เดี๋ยวมันตายนะ ผมนี่ประเด็นนะ
อือ
โอ้โหพอดีเนาะกี่ขี้
โอ้โหกินขี้มันพอดีเลย ขี้อร่อยเลยนี่
เอา นี่
อือหือ เอฟ ซี เออตัวเล็กๆโยนลงไปก่อนพี่เปา
เก็บปล่อยมันเก็บมัน
โยนโยนไปก่อนตัวเล็กโยนโยนลงไปก่อน
เอาโยนกินนี่
เลือก เลือกแต่อันใหญ่
นี่
อ่า
ได้
โอ้โห นี่กินขี้มันพี่น้องพอดีอร่อยเลยเนาะ
อือหือพูดหิวเลย
ขี้ปลานิล เอฟ ซี อร่อย โอ้ปลาเข็งก็ได้นะพี่น้อง
อืมเทียบเลย
อืมไอตัวนี้มันอยากลงน้ำแรงแล้วมันไปของมันเอง
น่าดิ ดิเอามันตายก่อนเนาะ
อืม
ปลาเพี้ยนมัน
ไอโทนมาแล้วไอโทนอยากกินแล้วไอโทนไอโทนโทนโทนไอโทน
เฮ้ย
ไอโทนไอโทน
ทน
ไอโทน
เฮ้ย
ไอโทน
อู้ปลานิล
เฮ้ย ไอโทน หยุดเลยนะ
เฮ้ยบูไปบู บูไปบูตัวปลาปลาลูกนี่ไปตัวเล็กนี่ เดี๋ยว
นี่ เอฟ ซี ไอโทนมันจะกินนะ เอฟ ซี มันกินนะพี่น้องปลาสดนี่ ผมก็เพิ่งเพิ่งเคยเห็นหมากินปลาสด
เออปลานิล เออนี่มันนิลนี่ว่า นี่ปลาอะไรปลาหมอ
หยุดหยุดหยุดน้ำหยุดไปนี่บูหยุดไปนี่ปลาปลาปลาเพี้ยนนี่เฮ้ยทน
ไอโทน
ไป ไม่เยอะไม่เยอะทน
ว้าวกลัวตัวนี้แหละ
นี่จับด้วยบูนี่มันตายนี่
ไหน
นี่พวกปลาขาวๆนี่
ปลานิลนี่
เออ เออฮะ
ไป
ไป
ปลานิล
นี่เอฟ
โอ้นี่ก็นิล
ซี
ไปเลย
โยนลงน้ำไว้เหมือนเดิมนะเพราะว่ามันเป็นปลาที่เราไม่ได้ต้องการ
หลักที่ขี้ไม่ได้
อืม
โอเคนะผม
เอาอีกบ่
เออพอแล้ว
ไอ้คน
นี่เพื่อกินนี่ อืมเดี๋ยวดิดูดูซองนี่
อู้นี่ก็ปลานิลนี่
นี่
ฮะโชว์หน่อย
พอไอ้ที่นี่
เอาไปเลี้ยงไหม เอา
เออฮะ
พอไหม
พอแล้ว
พอแล้วโอเคอ่ะ
อืมโอเคนะผมเดี๋ยวไปทำเมนูต่อไปครับเดี๋ยวอสวัสดีครับ
อ่า
นี่ครับผม
มี เอฟ ซี ก็เตรียมทำเมนูเด็ด
ไอ้โทนกินตัวนี้อ่ะ